สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 14 เมษายน 2566 นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัว ชิมนะครับ เป็นตัวชิม สำหรับ ปรับองศาของตัวคานนะครับ คานของรถแหนบนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็มี อยู่ทั้งหมด 8 ชิ้นนะครับ 8 ชิ้น ก็จะมีขนาดมี 5 องศา 8 องศา 10 องศา แล้วก็ 13 องศานะครับ อยู่ในนี้ อยู่ในถุงนี้นะครับ นี้เป็น ลิขสิทธิ์ของ Superlift นะครับ Superlift ก็เป็น บริษัทที่ทำช่วงล่างนะครับ ที่มีชื่อเสียงนะครับ RC4 ก็ไปซื้อลิขสิทธิ์มาเพื่อที่จะมาทำชุดแต่งนะครับ สำหรับ Superlift เนี่ยของ RC4 ที่เอาเข้ามาขายเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ เป็นตัวชิมตัวคานนะครับ แล้วก็จะมีตัว Super Block นะครับ ก็เป็นตัวยกสูง หรือต่ำนะให้ขยับให้ความสูงของรถเพิ่มขึ้นหรือต่ำลงนะครับ แล้วก็จะมีตัว โช้คนะครับ มีโช้คแล้วก็มีหูโช้คนะครับ ก็ Superlift ที่ RC4 เข้ามาก็เป็นประมาณนี้นะครับ อันนี้เนี่ยก็วัสดุเป็นอลูมิเนียมนะครับ ก็ ลักษณะการใช้ของมันก็คือเนี่ยสมมุติว่าเป็นแบบนี้นะครับ นี่คานโดยปกติอันนี้เป็นคานหลังนะครับ เป็นคานหลัง เป็นรถที่เป็นแหนบเนี่ย ก็จะมีแหนบอยู่ด้านบนนี้ครับ แต่ว่าผมไม่ได้เอามาใส่นะครับ เป็นแบบนี้นะ สมมุติถ้าเกิดว่า เวลาเรา อาจจะปรับแต่งรถนะครับ หรือว่าเวลาวิ่งแล้วรู้สึกว่ามันขัดๆ เพราะว่าเนื่องจากตัวองศาตัวเนี้ย องศาของขาตัวของเพลากลางเนี่ย ถ้าเกิดว่ามันมีองศาที่มันชันเกินไปเนี่ย มันก็ทำให้การวิ่งนะฮะ ไม่ใช่การวิ่งหรือว่าการให้ตัวกันยืดยุบเนี่ย ก็อาจจะ ไม่ smooth นะครับ ไม่ราบลื่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว Superlift ที่เป็นชิมเนี่ย ก็สามารถที่จะสอดเข้าไปนะครับ เราก็ต้องดูว่าองศามันเป็นสมมติถ้าเกิดว่ามันองศาประมาณนี้นะ ถ้าเกิดว่าเราสอดเข้าไปปุ๊บมันก็จะตัวคานเนี่ยมันก็จะบิดขึ้นไปนิดหนึ่งเพื่อที่จะรับองศา ของตัวเพลากลางเนี่ย ไม่ให้มันชันมากเกินไปนะครับ จะปรับองศาให้ ได้ ไม่มีความชันมากนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จะทำให้การวิ่งเนี่ยก็ จะราบรื่นนะครับ เหมาะสำหรับรถแหนบนะครับ รถแหนบเท่านั้นเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้จะไปลองอยู่ใต้แหนบนะครับ ระหว่างแหนบกับตัวคานนะครับ สำหรับรถที่เป็นรถแหนบนะครับ ครับก็สำหรับรถท่านที่มีรถแหนบนะครับแล้วก็ ดูแล้วแบบว่าองศาของตัวเพลาเนี่ย มันชันเกินไปนะครับก็สามารถที่จะ ใช้ตัวชิมเนี่ยก็ปรับให้ องศาของตัวเพลา มีความชันน้อยลงได้นะครับก็จะได้วิ่งได้ดีขึ้นนะครับ ก็เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับท่านที่เล่นรถสเกลนะครับมันก็จะมีอุปกรณ์ชุดแต่งต่างๆเพื่อที่ทำให้เราเล่นได้สนุกขึ้นนะครับก็ ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม5ช่องทางของเรานะครับของเราก็มี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับสำหรับท่านที่ชอบช้อปปิ้งใน Shopee นะก็ เข้าไปดูได้นะครับแต่ว่าเข้าไปดูในเว็บไซต์ก่อนก็ได้นะครับเว็บไซต์แล้วก็แปลเป็นภาษาไทยถ้าเกือบหมดนะเป็นภาษาไทยเกือบหมดเลยแล้วก็ไปดูว่ารหัสสินค้าอะไรนะครับแล้วก็ไปเอาก๊อปไปแปะไว้ใน Shopee นะครับ ก็ทั้ง5ช่องทางเนี่ยเราใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับ ก็ใน Shopee เนี่ยของก็จะแพงกว่าในเว็บอยู่ 10% นะครับตัวนี้เนี่ยก็ราคา590 บาทนะครับรหัสก็คือ ZS0290 นะครับ RC4 SUPERLIFT นะครับ Drive Shaft Alignment Degree Shim นะครับก็เป็นชิมสำหรับแหนบนะครับเพื่อที่ทำให้ตัว Drive Shaft ก็คือตัวเพลากลางเนี่ยมีองศาที่ ดีขึ้นนะครับกว่าเดิมนะครับ ก็แล้วก็ Line ID นะครับ HD Alien นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0814911989 นะครับผมเอครับสวัสดีครับ